โอเคครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันใน Channel Ioc gamer อีกเช่นเคยนะครับ ผมไม่ได้ห่างหายไปนานนะคือผมก็เลิกเล่นไปพักหนึ่งครับ Morgan City นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ Morgan City นะครับวันนี้อาจจะเปิดคลิปแปลกๆหน่อยนะครับ เพราะว่า ไม่ได้อัดคลิปนานนะ วันนี้ คือผมจะมา แบบสอนทำกิจกรรม Halloween นะครับ กิจกรรมมาใหม่นะ ก็อย่างที่ปกคลิปได้บอกไปนะ ปกคลิปนะ ตามปกคลิปเลย นะครับ แล้วก็ สำหรับคนที่ไม่รู้นะว่ากิจกรรม Halloween อยู่ตรงไหนครับ ให้เรากด GPS มานะ GPS มันจะบอกนะครับ ค้นหาสถานที่ได้นะครับ แล้วก็ รายชื่อสถานที่นะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างนะ ก็จะเจอคำว่า Event นะครับ กิจกรรมนะ ก็กดเข้าไป ก็จะมีต่างๆครับลานประมูลวอชิงตันนะครับ กาชา 2.0 ก็มีกาชาด้วยทุกคน แล้วก็กาชาคอนเทนเนอร์นะครับ ผมไม่ค่อยรู้ว่ามันคืออะไรวะ น่าสนใจนะทุกคน แล้วก็มาเข้าเรื่องต่อนะครับ ก็นี่นะครับ Halloween นะครับจะเขียนว่า HW 24นะครับ Halloween 2024 นะ ก็กดเข้าไปนะ เอ้า กดผิดนะครับ ไม่เป็นไร กรรมนะครับ อีเวนต์ Halloween โอเคนะครับ แล้วก็มาดูกันนะว่ามันอยู่ตรงไหนนะ นี่นะครับ มอร์แกนก็อัปเดตมาใหม่นะว่ามันเนี่ยเห็นว่ามันจะเป็นเส้นสีม่วงๆอ่ะ คือเขาแก้บั๊กแก้หลายรอบมากนะครับ อันนี้จนแก้จนได้อ่ะ โคตรเก่งนะครับทุกคน แล้วก็เนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะ มันอยู่ตรงนี้นะ เป็นเส้นสีส้มมาเดี๋ยวผมขับรถไปนะครับ
I'm tryna put you in the worst mood. P1 cleaner than your church shoes. Nelly point two just to hurt you. All red lamb just to tease you. None of these toys on lease to. Made your whole year in a week too. Yeah. Main bitch out of your league too. Side bitch out of your league too. House so empty, need a centerpiece. 20 racks a table come from ebony. Cut that ivory into skinny pieces. Then she clean up with her face, man, I love my baby. You talking money, need a hearing aid. You talking about me, I don't see a shade. Switch on my side, I take any lane. I switch on my core if I kill anything.
เอาไปรอข้างนอกเอาไปรอข้างนอกก็ได้ไป
มันมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะครับ ก็ขออภัยด้วยแล้วก็คนเล่นอ่ะมันเยอะนะครับ ขออภัยด้วยจริงๆอันนี้ ครับ GPS ก็จะนำเรามาตรงนี้นะ โอเค ให้เราเดินขึ้นไปข้างบนนะครับ มันเป็นแบบเหมือนเรือนไทยเลยนะ เยอะสุดๆนะครับ แล้วพอเราเข้ามานะครับ เราก็จะเจอ จุดแรกของรางวัลนะ อันดับแรกเลยคือเราจะเจอจุดแรกของรางวัล ลองกด N เพื่อแลกดูได้นะครับ อย่างเช่นหมวก Halloween นะ กดแสดงตัวอย่างครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ แต่ละอย่างนะครับ มันใช้ของแลกไม่เหมือนกันนะ สมมติผมอยากแลกหมวกฮาโลวีนใช่ไหม ลองกด ดูแลกนะครับ ก็ใช้เงินเขียว100,000ครับ แล้วก็วัตถุดิบที่ใช้แลกนะครับ ก็จะมี
ไปส่งที่บ้านเลยพี่
พวกลูกกวาดซากศพอะไรลูกฟักทอง70นะครับ กระดูก10นะครับ ประมาณนี้นะ คือว่าแต่ละอย่างมันไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็สเก็ตบอร์ดทีหลังนะครับ
พี่
มันอันใหญ่ไปปะเนี่ย มันโคตรใหญ่อ่ะ ลองดูนะครับ ก็จะประมาณนี้ อ๋อ ใช้159 cash ด้วยนะครับ บางอันก็จะใช้ cash นะ แล้วก็ มาดูกันที่ตรงนี้นะครับ นี่ จุดแรก
แกอยู่ริมเล
หัวนี่แหละไม่เป็นไร
จุดแรก pumpkin chip นะครับ
ไม่แกไปนอน
ก็
แกสะดุ้งมาแกจะได้
น่าจะเป็น มีดสั้นนะครับ มีมีดสั้นแล้วด้วยนะ คือผมน่าจะ ได้เป็นการอัปเดตของเซิร์ฟหรือเปล่า เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยรู้อะเรื่องมีดสั้น ใช้ 1,099 cash เลยนะครับ แล้วก็ของตามนี้เลย นะครับ ส่วนใครที่จะมาทำก็ลองมาดูคลิปผมก่อนก็ได้ครับ ดูคลิปผมก่อนนะ เป็นแนวทางนะครับ แล้วก็นี่ดาบคาตานะนะครับ จะเป็นดาบฮาโลวีนนะ ที่แรกก็899 cash นะครับ
ปล่อย
พอเรารู้แล้วนะครับว่าเราชอบอันไหนนะ แบบว่าเราจะเอาอันนั้นจะเอาอันนั้นนะครับ จะหาวัตถุดิบจากที่ไหน โอเค ผมแนะนำให้นี่ search GPS นะ search GPS มาเลย
นะเขาจะนอนแล้ว
ย้ายชื่อสถานที่นะครับ กิจกรรมอีเวนต์เหมือนเดิมนะ ก็จะมีส่งลูกกวาด เขียนโลงศพ เก็บฟักทอง แล้วก็ผีจับขานะครับ
โรตีจะไปไหน
นี่เดี๋ยวผมจะ ไปทำเป็นส่งลูกกวาดก่อนแล้วกัน เพราะมันอยู่อันแรกนะ
สัตว์วันนี้กูจะได้ไปกี่โมง
จากไอตัวกิจกรรมเท่าไหร่นะครับ ไม่ห่างจากลานฮาโลวีนสักเท่าไหร่นะตัวกิจกรรมนี้นะครับ มีฟักทองด้วยนะทุกคน เฟี้ยวจัดเลยอ่ะโคตรเท่อ่ะ ครับ แล้วก็
ตัวขึ้นมา
อะไรกันครับเนี่ย มันผิดพลาดเล็กน้อยนะครับ ผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยครับผมกระโดดตรงนี้ว่ะ เสียวเลย ก็นี่ครับจะเจอถังลูกกวาดนะ นี่กด N เพื่อรับภารกิจนะครับ หนึ่งรอบ ต้องรอดีเลย์นะครับ 30 นาทีนะ ครับกด N นะครับ แล้วก็มันก็จะบอกว่านำลูกกวาดไปแจกเพื่อนบ้านนะครับ ที่ GPS กำหนดให้ GPS ก็จะกำหนดให้เราเลยนะ นี่ตรงนี้นะครับ เห็นไหม ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าแบบ เราจะไปตามคนอื่นนะ เราต้องไปตาม GPS ของเรานะ นะครับ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะ ตาม GPS ที่มันบอกนะครับ นี่ก็จะมีถังลูกกวาดนี้นะ ก็กด N เพื่อส่งภารกิจนะครับ ลองกด N ดู นะครับ มีคนมาด้วยว่ะ หมอครับ หมอครับ มาส่งลูกกวาดนะครับ
ใช่
โอเคนะครับ ตอนนี้ก็คือแบบมันก็มีคนมาทำเยอะแยะไปหมดนะครับ เพราะว่ากิจกรรมเพิ่งผ่านมาวันสองวันเองนะครับ ก็เป็นคนทำกันอยู่เยอะเลยนะครับ เมื่อกี้เราทำกิจกรรม ส่งลูกกวาดไปแล้วนะ ไปทำไอ้ส่งลูกกวาดไปแล้วนะครับ นี่ ต่อไปก็จะเป็นเข็นโลงศพนะ เดี๋ยวผมทำเข็นโลงศพก่อน เดี๋ยวพาไปนะครับ ว่ามันอยู่ตรงไหนนะ ก็ อยู่ตรงนี้นะครับ ประมาณ เมือง LS นะครับ นะครับทุกคนก็มาถึงแล้วนะ ขอจอดรถไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ มันเป็นตรงสุสานนี่หว่าทุกคนเนาะ หูย ยังสวยอ่ะ ต้นไม้ ทุกคนดูดิ เฟี้ยวจัดนะครับ อ๋อ อันนี้มีเป็นบ้านแก๊งอะไรก็ไม่รู้นะครับ โอเค เป็นแบบสุสานนะ
นายนอนกี่โมง
โอ้สวยจัดเลยอ่ะ
โอ้โห
แอดมินแบบใส่ใจรายละเอียดมากอันเนี้ย สวยจริง แล้วตรงนี้ มันนำเราไปตรงไหนนะอยู่ตรงนี้นะครับ
จะตาย
เข็นโลงศพนะ
เจออีกแล้ว ชนะ
ก็อยู่ที่สุสานด้วย นี่ครับมันก็จะบอกว่าเนี่ยเป็นรูปดาวนะ ฝังศพนะครับ กด N เพื่อรับภารกิจนะ เริ่มเขียนศพ 1 รอบ 10 นาทีนะครับ ลองกด N ดู
อาอยู่วะ
ผมกด N ละ โอเค มันก็จะเป็นแบบ ล้อแบบรถเข็นนะครับ แล้วก็มีโลงศพไม้นะเนี่ยมีโลงศพขยับได้เด้อดูดิ โอเค ก็ เอาไปไหนอ่ะ นี่ปะ หลุมฝังหลุมศพอะไรนะนะสีส้มๆนะครับ น่าจะไปตรงไอ้สีส้มๆนะ ตัวหนังสือนะครับ แต่ละคนก็จะมีบอกอยู่นะ นี่นะครับผมขอปรับภาพนิดหนึ่ง ปรับสุดแล้วไม่ได้แค่เนี้ย โอเคครับหลุมฝังศพนะ ก็จะเอาหลุมนี้เลยแล้วกันนะครับ กด N นะครับ ก็กำลังฝังศพนะ ทำง่ายมากนะครับ แป๊บเดียวนะครับ ง่ายมากนะครับ โอเคครับ ความคืบหน้า 1/5 อ๋อ ต้องเอาไปส่งให้ครบนะครับ
ยายามไม่รู้ก็เห็นคุณน่ารักก็เลยแค่ถามดูเวลาที่เข้าไปทักก็จะได้ถามถูกแล้วห้องและเบอร์อะไรจะได้ไปหา
นี่ครับก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดู กิจกรรมต่อไปเลยนะครับใหม่นะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมเก็บฟักทองนะ
ประกาศจากมอร์แกนซิตี้
อันนี้นะครับที่ผมมาหลงผิดตอนแรกนะครับ
หากซื้อขายแนะนำให้กางพ่อค้าแม่ค้ากันไว้ดีกว่าแก้เสียเวลาหน่อยแต่ปลอดภัย 100%
ก็มันคือกิจกรรมเก็บฟักทองนะ GPS ก็จะนำเรามาตรงนี้นะ แล้วก็ให้เราเดินมานะครับมันก็จะมีเนี่ย ฟักทองบอกนะครับเนี่ยจะเป็นหัวฟักทองแบบนี้ แล้วก็มีรูปแมวนะ คือมันจะมีเลขบอกนะครับ ต้องคอยดูตัวเลขนะ ถ้า0/30ก็คือมันไม่มีฟักทองให้เก็บนะครับ ก็ต้องรอมันรีทุกๆ30นาทีนะ ถ้าไหนแบบมีคนยืนอยู่กำลังเก็บอยู่งี้ก็คือโอเคนะเราก็เก็บได้ครับ
อะไรนะครับ
ไปไหว้พระปฏิมาไม่ได้แปลว่าไม่รู้เรื่องธรรมจริยา เปิดเพลงให้ดังทั้งราตรีและทิวาลำโพงมันสั่นทั้งยามตื่นและนิทรา ปล่อยให้แม่งแอคอย่าไปถามถึงที่มาอย่าสนโลกเหมือนพี่นายบอกกับบุตรและธิดา
เฮ้ยมึงแอคจังไรสัตว์ใครเป็นแบ็คมึงไรสัตว์ทำเป็นแอคจังไรสัตว์หน้าหมดแม็ก
มาถึงแล้วนะครับ ก็จะเป็นตอนแรกเลยนี่หว่าทุกคนก็คืออันแรกนะครับที่เรามาเนี่ย อุ้ยเขารถขึ้นมาได้ไงอ่ะจุดแรกของรางวัลนะครับนี่ ก็เดินมาทางซ้ายหน่อยนะครับนี่บรรยากาศภายในนี้ก็ คือมันสวยงามคือมันแบบสมจริงสวยงามไปหมดนะครับพิธีแก้เคล็ดนะครับ ไม่ได้เป็นพิธีแก้เคล็ดนะกด1ครั้งนะครับ1รอบ ต้องหาห้องด้วย โอเคนะครับ ลองดูผมก็ไม่เคยเล่นนะอันเนี้ยกรุณารอคนเข้าจนมาจนครบแล้วเกมจะเริ่มทันที ทุกคนนะครับมาแล้วนะครับ โอ้โหแม่งธี่หยดนี่หว่าน่ากลัวเลยนี่หว่าทุกคน ถูกผีลากไปแล้วนะ เฮ้ย โอเคครับเอ้ยผมเป็นคนคุณมีบุญนะไม่โดนผีหลอกนะครับ ได้รับก็ดูผีหนึ่งโอเค ถือว่าดวงยังดีอยู่นะครับ แม่งตกใจเลยเว้ย
รอดครับ
พี่ผมแม่งไม่โดนหลอกอ่ะอยู่ๆก็ไม่โดนหลอกอ่ะ
แต่มีคนไม่รอดเนี่ย <laughs> คนแรกเลย
ดวงดีจัดครั้งแรกก็ไม่โดนหลอกเลย
โดน GM หลอกจน
โอเคนะครับ ก็จะมีเพียงเท่านี้นะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดตามให้ผมด้วยนะ